เคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมผมจะมาอ่า เอ่อจะมาปลูกข้าวนะครับผมก็รับเอ่อเดี๋ยวผมคูดก่อนแป๊บนะ โอเคนะครับผมผมจะมาปลูกข้าวนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องหานี่อีกนะครับผม ไหนอยู่ไหนมันมันไม่มีเลยนะหญ้าเอ้ยนู่นเนี่ยหญ้า เดี๋ยวเราจะต้องขุดหญ้านะผมแล้วก็เอาไปปลูกเป็นข้าวนะครับ ก็นะครับผมเอ้ยนี่ไงได้เม็ดหนึ่งเอาไปสักสองเม็ดแล้วกันนะครับ โอเค สักสองเม็ดได้เปล่าสองเม็ดอะ เออไอตัวนกตัวนั้นมันหายไปยังเนี่ยตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้ว มันคงหายไปแล้วมั้ง เฮ้ย มีแค่เม็ดเดียวเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหายากขนาดนั้นวะมันคงมันคงไม่หายากขนาดนั้นหรอกมั้ง เออนะคงไม่หายากขนาดนั้นหรอกนะครับก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายที่ประจำของผมนะครับ เออนะ โอเคปึ๊บปึ๊บ นี่ เออขออภัยด้วยครับ เออ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เมล็ดข้าว เจ้าไม่มีเหรอ ฮะเจ้าไม่มีเมล็ดข้าวจริงๆเหรอ เฮ้ยจริงเหรออุ้ยเนี่ยอุ้ยได้สองเม็ด เออทีเล็กหายไปยังครับ โอเคครับทีเล็กหายไปแล้วโอเคเดี๋ยวงั้นเราก็จะกลับเลยนะครับได้มาสามเม็ดนะครับ เอาสามเม็ดก็พอนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเพาะพันธุ์ให้มันมีเยอะๆนะครับ อร่อยจริงๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะมีอาหารแล้วนะครับแล้วก็อาหารให้ไดโนเสาร์ของเรากินนะแต่เรายังทำไม่ได้นะเราต้องหาเลสโตนมาสี่อันนะ อุ้ยตัวอ๋อตัวเดิมนี่หว่า เราต้องหาเลสโตนมาสี่อันนะทุกคนเออนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปลูกข้าวกันเลยนะนี่ โอเคนี่ เราปลูกเออ เราปลูกข้าวเลยนี่ ก็นั่นนี่เรามีอยู่สามเมล็ดพันธุ์นี่ โอเคถ้าเราได้มีเหล็กอีกนะครับผมจะเอาไปทำเป็นไอ้นี่นะครับผมทำเป็นถังน้ำนะครับแล้วก็เอาไปขุดนะครับผมเอ้ยเอาไปตักนะครับเอาไปตักเป็นน้ำนะครับผมเออโอเคผมลืมบอกไปนะครับผมได้ทำอ่าคอกวัวมาใหม่นะครับผม โอเคแล้วก็ในบ้านเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เออ ปิด ชึบ ชึบ ตูนี้มันทำอะไรได้วะเนี่ย ปึ๊บโอเค เออชื่อ ปึ๊บ ไม่เอา ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ เอา โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยว โอเคอย่างนี้แหละเออสวยครับเออโคตรสวยเลย โอเคครับก็เดี๋ยวเราอุ้ย เออเรามีกระดูกใช่ไหม กระดูกเออลืมไปนะเออสุดยอดเดี๋ยวเราเอาไปเพาะพันธุ์กันเอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บก่อนอื่นมีอาหารไหมครับโอ้แปดชิ้นสุดยอดไปเลยนะครับ เออ เอ้ย ชุดเกราะผมเต็มตัวแล้วเออ ขาดรองเท้านะ ก็ชุดเกราะผมก็สุดยอดไปเลยนะครับ แม่ง อี พี ตอนนั้น อี พี แรกนะครับผมแม่งก็ได้ชุดเกราะเกือบเต็มตัวแล้วนะครับชุดเกราะเหล็กเกือบเต็มตัวนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงแบบได้เยอะจังนะครับเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่นะครับผมมันเป็นถ้ำนะครับผมมันเป็นถ้ำแล้วก็มีแร่เยอะนะ เออแล้วผมก็ขุดลงไปอีกนะ อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะฟาร์มกันเลยนะครับ เฮ้ย เจะ เออ บัก โอเค นี่ เราก็จะได้มาสองเมล็ดพันธุ์นะ แล้วเราก็จะปุ๊บ โอเคนะ เออเจ๊เออเจ๊ทำไมมันโตไวจังเนี่ยข้าวเนี่ยอืม เออเออ โอ้ เออ นะทำไมมันโตไวจัง โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราปลูกข้าวใหม่ก่อนแป๊บเมื่อกี้ก็ยังงงอยู่นะว่าทำไมมันอ่าไอ้นี่จัง เออมีเมล็ดข้าวอีกไหมผมได้เกี่ยวมันไปแล้วนะจำได้นะ มาเออทำไมมันไม่มีเมล็ดข้าวเลยนี่ ฮะเมล็ดข้าวหายไปไหนเออเออ what what the fuck โอเคครับทุกคนถ้ามีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะนะครับทุกคนพอฟังได้ไหมมันอาจจะมีเสียงอะไรอีกมากมายเสียงหมาเห่ามึงจะเห่าไปถึงไหนเนี่ย ฮะบอกปลอบนะเออจะเห่าไปถึงไหนเห่าไปทำพระแสงอะไร หืมอืมเห่ามันสนุกมากไหมเห่าเนี่ย หมาบอกเฮ้ยสนุกเว้ย คุยกับคนเดียวก็ได้เลย อ๋อสุดยอดไปเลย กูนี่สุดยอดจริงๆเออ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาข้าวนะครับไปให้วัวมัน มันกินนะครับแล้วก็ผสมพันธุ์กันนะเราจะได้มี วัวเยอะนะ โอเคผสมพันธุ์กันเลยไอ้หนูเดี๋ยวเราจะได้มีวัวตัวใหม่นะเดี๋ยวก็เออเจ็บ โอเคทุกครับทุกคน เดี๋ยวเราขอ ไปขูดแร่ในเหมืองเราก่อนนะครับผม อืมอาโรยไม่ใช่แล้ว โอเคจะมีเสียงอะไรต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาอ่าหินมาห้าสิบสองนะครับเผื่อว่าเราตกไปที่ไหนนะครับเราจะลงเหมืองใครไม่ชอบตอนนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับไปดูอีกตอนหนึ่งนะครับที่ผมขึ้นมาจากเหมืองนะครับผมนะโอเคไหมครับคุณผู้ชม ลืมอย่างหนึ่งว่ะคุณผู้ชมผมลืมอย่างหนึ่งโอ้ยไอ้นี่มันต้องสำคัญมากเลยเนี่ย ที่มันเป็นไฟไฟเออท็อตอะเออลืมไปเลยนะครับผมลืมทุกที่เลย เออนะ อะทำไมมันน้อยยังเนี่ย What What the hell ทำไมท็อตมันน้อยจังคุณผู้ชมช็อตมันน้อยปกตินั่นเนี่ยโอเคมันเหลือสิบเก้า โอเคครับคุณตู้ คุณตู้คมอะไรนะคุณผู้ชม part นี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่านะครับอ่าเพราะว่าอะไรไม่รู้นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเนี่ยเออผมขี้เกียจนะครับ จบไหมนี่คือคำบรรยายของผมนะครับผมขี้เกียจนะครับ เออนะ part นี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมโอ้ถ่านเต็มเลยนะครับโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยมาทอด วู้ถ่านมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ่านก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไมถ่านมันถึงเยอะเชี่ยงนี้เชี่ย เชี่ยงนี้ โอ้ what ว้าวถ่านมันเยอะจริงๆเลย เลยนี่ถ่านเยอะจริงๆเลยนี่ โอเคครับคุณผู้ชมก็มีประมาณนี้มันอาจจะเซิร์ฟมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ไปทางนู้นดีไหมไม่เอาเดือ ขี้เกียจไปนะ โอเค ว้าว ถ่านเยอะทำพระแสงอะไรล่ะ โอเคครับคุณผู้ชมมันจะเยอะเกินไปอะนะจะเยอะเกินไปอะนะก็เอามาเหอะที่บ้านขาดแคลนถ่านนะ อ่ะ เออนะครับ ที่บ้านขาดแคลนถ่านนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอาถ่านมาให้หมดอย่าให้เหลือ ก็ถ้าเหลือก็แปลว่าผมขี้เกียจขุดแล้วนะถ้ามันเหลือเออนะ จะหล่นมาทำพระแสงอะไรวะ ฮะ ไม่เข้าใจเลย หล่นมาทำพระแสงอะไรหืม จะหล่นมาทำพระแสง ยิ่งพูดไม่ยิ่งยุว่ะ จะหล่นมาทำพระแสงอะไรวะเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมโอ้มึงก็เยอะเกินไปนะบางทีมันก็เยอะเกินไป เกินผมอยากเจอฟอสซิลไดโนเสาร์บ้างอะหา หาบ้างหามาดิเออ ขอบ้างดิ ฟอสซิลไดโนเสาร์เนี่ยไม่เอาถ่านและเออเหล็กก็ดีนะ เออเหล็กก็ดี นะครับ โอเคนะครับผม เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปนะครับ ทางตันใช่หรือเปล่า เออ ใช่ไหม เออใช่ทางตันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะขุดไปตรงนี้นะครับผม นี่ขุดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าทอดจะหมดนะ โอ้ถ่านอีกแล้ว โอ้ my god โอ้อุ้ย what วูเหล็ก ว้าวเหล็กนี่คือทางขึ้นของเรานะ ชึบ เออขึ้นได้ปะเนี่ยโอเคขึ้นได้ เหล็กอย่าอย่าก้อนเดียวนะแต่ก้อนเดียวนี่ไม่คุ้มโอเคไม่ใช่ก้อนเดียวนะครับ ว้าววูเหล็กเยอะเยอะว่ะ คุณผู้ชมมันเยอะจริงว่ะ เฮ้ย โอ้ แค่นี้ผมก็นับว่าเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันเยอะสำหรับผมนะครับ โอ้ เยอะนะครับ ได้มากี่ก้อนเนี่ย เอ่อแปดก้อน ว้าวแปดก้อนเออถ่านเออเอามาก็ได้หกสิบสี่ เอามาประมาณหกสิบสี่นะ สิบสี่ก็พอโอเค ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ขอเหล็กก็ได้นะเหล็กหน่อยครับเหล็ก เหล็กหน่อยครับเหล็กเอ้าเหล็กหน่อยครับเหล็กเออ what the fuck เหล็กหน่อยครับเหล็กมึงไม่มีเหล็กจริงๆใช่ไหมเหล็กโอ้ นี่ไงเหล็ก oh my god โอ้เหล็กอีกสี่ก้อนครับผม วู้ what สี่ก้อนจริงๆด้วย ได้มาสิบสองถือว่าคุ้มครับผมเอ่อ ไม่ก็ไม่คุ้มนะ โอเคเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับสิบสิบสิบสองก้อนนะครับผม อ่าใช่ไหมเอ้ยนี่เหล็กโอ้ตาถั่วเหลือเกิน กลับมาถึงจะเห็นนะผมตา What What the hell สักนี่อืม อะอะไรอะไรโว้โหอืมมึงก็มาบังกูอีกก็มาบังกูอีกมึงนี่จอมบังเลยครับโอ้ผมเกลียดกวดว่ะ กวดไอ้ไอ้กวด เคหมดละ ผมเกลียดกวดที่สุดแล้วเออนะโอ้เหล็กอยู่นี่ โอเคนะมีเหล็กอีกไหมที่กูตาถั่วมองไม่เห็นน่ะ มันไม่มีเลยชิมิชิมิชิมิ เคชิมิ โอเคนะชิมิมันไม่มีแล้วชิมิ โอเคครับคุณผู้ชมก็ part นี้ก็อาจจะมีประมาณนิดเดียวนะครับผม เออ เออ เออเอออะโตเอ้ย จิ๊บ โอเค อะโตเอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นกันเลยนะครับ โอ้ redstone ผมอยากเจอ redstone อะโอ้โอ้ lag ว่ะคุณผู้ชมมันเป็นอะไรวะเนี่ย lag lag ไม่หายเลยครับ lag lag เกินมึงอะเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไร ฮะ จะ lag ทำพระแสงอะไรฮะ เออมึงจะ lag ทำพระแสงอะไร เออ มึงอยากเจอพระแสงใช่ไหมมึงถึงมึงแหลกเนี่ยฮะ เดี๋ยวกูพาไปเจอไหมพระแสงอะฮะมึงเคยเจอเปล่าพระแสงอะฮะฮะเคยเจอเปล่าพระแสงอะมึงเคยเจอพระแสงตัวจริงเปล่า ฮะ โอเคครับคุณผู้ชม งั้นก็ เนี่ยผมโอ้ ถ่านแม่งไม่ขาดแคลนนี่หว่าแม่งเหลือตั้งเยอะโอ้โหกูจะขุดมาทำพระแสงอะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห ขุดมาทำ ขุดมาทำปี้มึงอะเออ นะกูก็ไม่ได้มองนะเออ ขุดมาทำปี้มึงอะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเอาข้าวไปให้วัวก่อนสิ มันมืดหรือมันเช้าแหละโอเคมันมืดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปตอนเช้าเลยนะครับ โอเคครับก็เช้าแล้วนะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมก็ นะครับก็ถ้าใครชอบนะ ขอแชร์สักครั้งหนึ่งนะครับขอแชร์สักครั้งนะครับ ปึ๊บโอเค ตัวนี้ ผลิตลูกออกมาให้หน่อยเถิด แล้วตัวเล็กก็กินไปนะ ปึ๊บโอเค โอเคครับก็สำหรับนี้ผมขอไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย